สวัสดีจ้าแม่แม่ๆวันนี้เราจะมา unbox pognae จ้าทะเดนั่นก็คือนี่เลยจ้าเป้อุ้ม pognae รุ่น Max B นะทุกคน อันนี้เป็นนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะทุกคน และสีที่เราจะเปิดต่อไปนี้เป็นสีเข้าใหม่ ชื่อว่าสี Denim Grey นะคะทุกคน แล้วก็มีแบบว่าเป็น two in one ด้วย two in one ในอันเดียวก็คือเป็นทั้ง hip seat แบบอุ้มรองสะโพกแบบนี้นะทุกคน แล้วก็แบบ hip seat carrier แบบหุ้ม เอออุ้มได้ทั้งตัวลูกนะทุกคน แล้วก็แบบมี hip seat ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ได้ถึงเจ็ด position เลยนะทุกคน ได้ถึงเจ็ด position ตามนี้ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยจ้าแท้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 เปิดไปพร้อมๆกันเลยนะ ชุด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 อันนี้ก็เป็นคู่มือเนาะ ก็จะมีทั้งภาษาเกาหลีใต้ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเพราะว่าผลิตในเกาหลีใต้นะคะทุกคน แล้วก็มี pognae ถุง ชุด นี่สี Denim Grey ก็คือเป็นสีแบบนี้นะจ๊ะ จริงๆ สีครีมก็สวยนะคะ แต่ว่ามันจะเปื้อนง่าย แต่สีนี้น่าจะเปื้อนยาก มาทุกคนจำลองว่าพุงแม่ใส่ได้นะคะทุกคน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือแบบ hip seat carrier ก็คืออุ้มแบบนี้ จะหันน้องออกข้างหน้า ข้างหลังก็ได้ เป็นผ้าแบบว่า น้องหายใจได้นะทุกคน นี่นี่ hip seat carrier จะเอาใส่ไปข้างหลังข้างหน้าให้น้องหันหน้าหันหลังได้หมด หรือว่าจะเป็นแค่ hip seat ก็ได้นะคะ อือฮึก็คือจะเปิดตรงนี้ อันนี้ก็คือระบายอากาศน้องได้ด้วย เนี่ยถ้าน้องขี้ร้อนก็คือระบายอากาศ แล้วก็สายพวกนี้คือสามารถปรับให้กระชับกับรูปร่างด้วยนะคะ นี่เราก็จะได้อุ้มลูกเป้อุ้มแบบไปเที่ยวได้ไม่เมื่อยหลังเมื่อยเอวไม่สะโพกนะคะทุกคน อันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็คืออุ้มลูกอุ้มหลานแล้วก็คือไม่ปวดหลังจ้า เพราะว่ามีตัวนี้คอย support น้ำหนักลูกน้อยนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องได้ใช้งานแล้วจะมารีวิวอีกทีนะคะ อันนี้เป็นการ unbox นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า